สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม นพภูมิแซ่ตั้ง ผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปีนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอก้อนพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับ นะครับ หมู่นี้นะครับของประเทศโมซัมบิกเป็นพลอยธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนนะครับเรียนท่านผู้ชม นะครับ น้ำหนักนะครับ หกนี่เก้าสิบกว่ากะรัตนะครับ คือน้ำหนักนะครับสี่ห้าสิบกะรัตขึ้นไปนะครับ นะครับเรียนผู้ชม ถึงสองร้อยกว่ากะรัตนะครับเรียนท่านผู้ชม นะครับ เป็นพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับ ข้อสำคัญนะครับเรียนท่านผู้ชม เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ ทุกก้อนนะครับ นะครับ สีสวยนะครับ ทุกก้อนนะครับเรียนท่านผู้ชม ผมจะถ่ายให้ดูนะครับ นะครับ นี่ถ่ายจากอากาศนะครับ ซึ่งเหมาะแก่การทำดักหลังเบี้ยนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ หรือจะนำไปเจียระไนก็ได้นะครับ เพราะเนื้อพลอยโปร่งใสกึ่งกึ่งแก้วนะครับ หรือจะไปนำแกะสลักเป็นพระ หรือเป็นทวยเทพต่างๆ หรือองค์หลวงพ่อต่างๆก็ได้นะครับนะครับ สวยงามนะครับเพราะเนื้อพลอยโปร่งใสเรียนท่านผู้ชมนะครับ นะครับ หายากนะครับเรียนท่านผู้ชม ไซส์ไซส์ใหญ่ๆเช่นนี้นะครับพลอยธรรมชาตินะครับ หรือจะนำไปอบไปเผานะครับ ก็จะเป็นสีชมพูเข้มแดงกุหลาบอ่อนนะครับ เผาได้ทุกเม็ดนะครับ ผมรับประกันนะครับ เผาแล้วสวยทุกเม็ดนะครับ นะครับเรียนผู้ชมนะครับ ผมนำมาเสนอผมผมให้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 ซื้อไม่แพงนะครับ โลละสามพันบาทนะครับนะครับ นะครับ หายากนะครับ เพราะเนื้อพลอยโปร่งใสทุกเม็ดนะครับ เรียนท่านผู้ชม นะครับ ถ้ายกหมดนะครับสามสิบโลนี้ก็โลละ สองพัน พอนะครับสามสิบโลนี้นะครับเรียนท่านผู้ชม สนใจนะครับเรียนท่านผู้ชมโทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ เบอร์ศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับนะครับนะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับ เพราะไซส์ใหญ่ๆนะครับ เป็นพลอยธรรมชาติเช่นนี้หายากนะครับ สีก็สวยใช้ได้นะครับ ถ้านำไปอบไปเผาจะเป็นสีชมพูเข้มนะครับบานเย็นเข้มกุหลาบอ่อนหมดนะครับ นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ มาหาผมได้นะครับนะครับ จะซื้อโลสองโลก็ได้นะครับนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับเรียนท่านผู้ชมเมื่อจะมาชมคลิปวิดีโอก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของผมหมู่นี้สามสิบกิโลนี้นะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับและเฉพาะท่านผู้ชมนะครับ ชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกและใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อไปถาม Google ลงหน้าหนึ่งนะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ เพราะผมมีมีใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์เมื่อถาม Google ลงหน้าหนึ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะของประเทศโมซัมบิกเช่นนี้นะครับสองรายการนะครับ นะครับและรองอันดับต่างๆจำนวนมากนะครับและเฉพาะพระปางต่างๆแก่ด้วยราชาแห่งพลอยนะครับทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์นะครับผมมีถึงสามสิบสามองค์นะครับนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมอลังการมากนะครับหาที่ไหนในโลกนี้นะครับในโพจะไม่มี สิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะพระปางต่างๆแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์ถึงสามสิบสามองค์นะครับและเฉพาะพระทิเบเน่นะครับมีถึงสิบเอ็ดองค์นะครับพระสังฆจายนะครับมีถึงห้าองค์เจ้าแม่กวนอิมมีห้าองค์นะครับแล้วก็พระพุทธก็มีถึงห้าองค์นะครับแล้วก็มีองค์หลวงปู่ทวดสององค์นะครับแล้วก็องค์สื่อหนึ่งองค์นะครับสามสิบกว่าองค์นะครับไปที่พันทั่วโลกตีตั๋วชมก็ไม่มีสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ถึงสามสิบสามองค์นะครับ โดยเฉพาะผ้าพันต่างๆแก่ด้วยราชาแห่งพลอยนะครับนะครับอย่าเยอะเท่าผมนะครับไปติดตามชมไม่ผิดหวังนะครับนะครับ ใครเครียดได้นะครับแล้วก็ยังมีพระเก่าโบราณนะครับใน YouTube ผมแกะด้วยหยกสีขาวสีเหลืองนะครับทองหายากๆแพงๆแล้วก็สีเขียวนะครับแล้วก็แถมประดับด้วยอัญมณีอลังการรอบองค์ประเมินค่าไม่ได้หลายสิบองค์หลายสิบคลิปรวมทั้งพลอยที่มีเหลือบดวงตาที่สามนะครับมหัศจรรย์อีกจำนวนมากนะครับพลอยต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับไม่ต้องเสียเงินตีตั๋วเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับได้ดูสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกถึงสามสิบห้ารายการนะครับนะครับ นะครับและเรียนท่านผู้ชมเมื่อไปติดตามดู YouTube ผมนะครับพระปางต่างๆที่ใหญ่ที่สุดในโลกสามสิบสามองค์และก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกของประเทศโมซัมบิกและทับทิมสตาร์นะครับรวมหมดสามสิบห้ารายการนะครับ ท่านผู้ชมนะครับว่างๆช่วยติดต่อให้ผมนะครับไปติดต่อมหาเศรษฐีหรือเจ้าของพิพิธภัณฑ์ให้มาเชิญนะครับผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับท่านก็ท่านก็ได้เงินนะครับแล้วก็สำคัญได้มหากุศลนะครับเพราะของของที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google ต่างๆสามสิบห้ารายการนะครับนะครับ ผมได้เงินผมจะนำไปต่อยอดสร้างโบสถ์นะครับท่านก็ได้บุญได้เงินนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยคลิปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมลงใน YouTube เป็นหนึ่งเดียวในโลกและใหญ่ที่สุดในโลกถึงสามสิบห้ารายการนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามชมและถูกใจอะไรนะครับ โทรนัดผมดูของจริงได้นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมอีกครั้งนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้าและ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับพลอยทุ่งเม็ดนี่นะครับนี่ผมถ่ายการไม่มีแดดนะครับเห็นไหมครับเนื้อพลอยโปร่งใสหมดนะครับซึ่งหายากมากนะครับพลอยทับทิมไซส์ใหญ่ๆร่วมร้อยกะรัตเช่นนี้นะครับนะครับเอาไปเผาก็สวยนะครับไปอบไปเผาก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะครับนะครับอย่าลืมนะครับผมให้ให้ ผมขายถูกๆนะครับนะครับ โลสามพันถ้ายกหมดก็โลสองพันเองนะครับนะครับสนใจก็โทรนัดผมมาดูของจริงได้นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับเรียนท่านผู้ชม